ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยากจะเสริมจมูกจ้าอยากจะมีดั้งให้โด่งนะจ๊ะต้องขอกับแพรวพราวแสงทอง พบกับPRADA PAZABไปแล้วจ้าในช่วงเม้าท์มอยคนดังออนไลน์อีกคือเก่าพี่น้องมื่อนี้ประดามาสวนเนาะพอดีว่ามีเปลน้ำนะจ้าหรือว่าอูภาษาอีสานก็เลยออกมาเม้าท์มอยหอยสังกับทุกคนนะสำหรับเรื่องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้าก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเพิ่นอยากจะเสริมจมูกจ้าอยากเสริมดังให้โด่งนะจ๊ะรออยู่แล้วก็ยังอยากรอเพิ่มเติมนะจ๊ะโอ้ นี่แหละก็เลยอ้อนเนาะอ้อนแพรวพราวแสงทองว่าอยากจะเสริมจมูกจ้าเพิ่นว่า เสริมจมูกจ้าเพิ่น <laughs> เนาะตอนที่เพิ่นจะนอนก็คือเพิ่นมาร์กหน้าพอกหน้าเป็นสีดำเนาะมีมาร์กหน้าจังซี่เพิ่นก็ถามแพรวพราวว่าอยากจะเสริมจมูกว่าซั่นให้มันหล่อยิ่งๆขึ้นไปแพรวพราวก็บอกว่าเจ้าหล่ออยู่แล้วจะเสริมเฮ็ดหยังว่าซั่นถ้าจะหาผู้สอกผู้สาวคือปั่นหำตากว่าซั่น <laughs> เลิศเลิศแพรวพราวพูดถูกมากนะจ๊ะก็คือหน้าตาดีอยู่แล้วฉันจะไปเฮ็ดหยังเนาะแต่มีแบบมีผู้ทรงผู้สาวมากๆจังซี่คือบ่หวาดบ่ไหวอย่างแน่นอนเนาะปั่นหำตากจ้า <laughs> เก๋มากคำนี้นะจ๊ะทุกคนเป็นจังไดเนาะหลายๆคนกะมาเม้าท์มอยกับประดาหลายๆคนคือหลายๆคลิปที่ประดาทำไปเนาะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวแสงทองเนาะก็จะมีการเม้าท์มอยทั่วๆไปด้วยเนาะเกี่ยวกับวิถีชีวิตของทั้งสองคนและที่สำคัญประดาก็ยังมีการเม้าท์มอยคนดังออนไลน์เนาะไม่ว่าจะเป็นแม่เมย์ทางช่องมัมเมเมทีวีนะจ๊ะประดากะเม้าท์มอยเพิ่นคือกันเนาะอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวเนาะในช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จังสี่ผู้ใดอยากจะเข้าไป Subscribe กดกระดิ่งก็เรียนเชิญเนาะเพราะว่าประดากับ FC ทั้งสองคนนะ FC ได้หลายคนที่เป็นคนดังประดาก็จะคุ้นหาเนาะคำว่า ไขว้หานะหรือว่าขุดหาว่าผู้ใดเป็นคนดังออนไลน์แน่ประดาก็จะเอามาเว้าเม้าท์มอยกันเป็นช่วงนี้นะจ๊ะโอเคบอตอนนี้ประดากับมาครับน้องหมาเนาะอยู่เฮือนกับบ่อยู่อยู่ซื่อนะจ๊ะก็อยากมาเล่นกับปลาดงปลาดาจังซี่นะก็จะมีหมูน้อยแล้วก็โซดานะจ๊ะสำหรับมื้อนี้ประดาก็ใส่เสื้อสีแดงเนาะแต่กางเกงขาสั้นสีลายนิดนึงสำหรับวัน <coughs> พักผ่อนเนาะวันแบบสบายๆสินะทุกคนดูสิ <laughs> มีความสุขเด้พี่น้องมีความสุขเนาะที่เฮามาอยู่แบบนี้อยู่กับธรรมชาติเนาะอยู่ธรรมชาติบ่ฮ้อนนะจ๊ะพี่น้องบ่ฮ้อนมาเบิ่งทงในทงหน้าจังซี่นะมันก็รู้สึกดีนี่ติล่ะ โอ้ โอ้ <laughs> บางทีเขาจะบอกถ้าเป็นเด็กน้อยอย่าบอกเวียนหัวนะจ๊ะเนาะหลายๆคนจะเวียนหัวกับประดานะจ๊ะ อ่ะโซดาหมูน้อยมาเร็ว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 เนาะ <laughs> อ่ะก็ต้องขอบคุณเนาะผู้ดีว่าคือประดาก็อยากโยกเรื่องราวของ FC เนาะของประดาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และกับแพรวพราวเนาะคือเขาเป็นคนขยันเนาะพี่น้องเนาะเป็นคนขยันแฮงนะจ๊ะทั้งสองคนหาเงินหาทองเนาะหาเงินหาทองเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะแล้วก็เลี้ยงคนที่รักนะจ๊ะคือตอนนี้หมาของปาดาก็มีปัญหาคือบอกว่าตาเพิ่นน่ะนะ เบิ่งให้คุณผู้ชมเบิ่งแน่ฉันว่าจะอาบน้ำให้เธอฉันก็บ่ได้อาบ <laughs> เปื้อนหลายก็คือตาของนางเนาะตาของนางมันจะ มีปัญหาคือเหมือนน้ำตาไหลอยู่ตลอดเวลาปาดาก็เลยตัดแถวคนนี้ออกก็คืออยู่แถวนี้มันบ่ค่อยมีร้านดูแลหมานะพี่น้องก็คือเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาจะดูแลจังไดแน่ ก็จะหาในฟงในเฟซดอกเนาะว่าผู้ใด มีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยงน้องหมาจังซี่นะพี่น้องก็สงสารเธออยู่ก็คือกะอายุ มาทั้งสองตัวแก่แล้วเนาะก็สงสารซิโตนเนาะพุดเดิ้ลนะจ๊ะกับหมาพันธุ์บ้านเนาะที่สองตัวที่ประดาเลี้ยงเอาไว้นะจ๊ะมื้อนี้เนาะกะบ่มีหยังหลายกะมาเม้าท์มอยหอยสังให้พี่น้องฟังทอนี่นะจ๊ะมาเม้าท์มอยหอยสังกันทอนี่แหละเพราะว่า กะมาเบิ่ง ทงนงทงหน้าเนาะพอดีว่าเข่ามันบ่ค่อยออกปานใด เข่านะพี่น้องหว่านเขามันบ่ค่อยออกปานใดก็เลยแบบว่ามาเบิ่งพอว่าจะหว่านซ้ำอีกมื้ออื่นตอนแรกว่าจะหว่านมื้อนี้ก็ถ่าอยู่ถ่าอีกถ่าแล้วนะจ๊ะก็ บ่หว่านจักเทื่อนะคุณพ่อก็ได้อากาศรอติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะว่าข้าวของปาดาจะโตสวยวันสวยคืนมีเมล็ดให้เราทานไหมนะก็ถ่าฝนก็ดีใจฝนตกว่าเมื่อคืนนี้ตกงามงามพี่น้องฝนตกงามแห้งอีหลีคือ ฝนบ่มีฟ้าฮ้องเลยพี่น้องก็คือเหมือนแต่มีแต่ฝนตกลงมาเหมือน น้ำเทลงมาบักแห้งจังซี่นะต้องขอบคุณฝนเนาะในเมื่อคืนที่ทำให้ต้นคงต้นข้าวและกาต้นหมอกต้นไม้เขียวขจีครั้งหนึ่งนะจ๊ะ สำหรับ เมาพ่อเนาะประมาณทำนี่แหละพี่น้องเมาเรื่องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยากเสริมดังอยากเสริมจมูกให้หล่อขึ้นแพรวพราวก็บอกว่าจะไปเสริมเป็นอย่างเนาะก็คือจบยุติในการเฮ็ดดังเฮ็ดจมูกนะจ๊ะต้องหาเงินเพิ่มเติมเพื่อเลี้ยงลูกนะจ๊ะพอมีลูกแล้วเนาะผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็เก็บเงินเก็บทองดูแล เมียดูแลลูกนะจ๊ะสร้างอนาคตเนาะเมื่อนี้ไปแล้วพี่น้องขอให้ทุกคนมีความสุข happy นะจ๊ะ bye <laughs> อู้ อ้าว bye.